ค่ะ ฝึกโยคะกับจอยวันนี้จะเป็นโยคะแก้หัวไหล่ติดนะคะ บริหารหัวไหล่นะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวช่วยนะคะ เป็นเชือก เป็นผ้าขนหนู หรือเป็นยางก็ได้นะคะ เราจะได้ยืดหัวไหล่กัน มีอุปกรณ์1ชิ้นนะคะ มาเริ่มกันเลย จับ เชือก กว้างๆกว้างที่สุดก่อนนะคะ แล้วค่อยๆ หลังตรง ยกแขนหายใจเข้าทิ้งลงไปด้านหลัง หายใจออก ถ้าตึงเกินไปให้ขยับมือเข้ามา อีกนิดนึงนะคะ ยกขึ้นข้ามศีรษะแล้วลง ยกขึ้นข้ามศีรษะแล้วลง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกทิ้งลง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกทิ้งลง พยายามให้สองข้าง อยู่ในแนว balance กันนะคะ ให้แขนตรงเท่าๆกันนะคะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกทิ้งลง หายใจเข้า ยกขึ้น หายใจออกทิ้งลง ทีนี้ถ้าเราไหวค่อยๆขยับมือเข้ามา ให้ใกล้เพิ่มขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆทำยากขึ้นนะคะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกทิ้งลง หัวไหล่จะตึงเพิ่มมากขึ้นนะคะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกทิ้งลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถ้าเรายืดได้อีกก็ขยับมือเข้ามาหา เชือกอีก ถ้าตึงอยู่แล้วไม่ไหวได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ หายใจออก จริงๆต้องให้มันไปด้านหลังนะคะ ฝึกใหม่ๆได้แค่ไหนแค่นั้นไม่เป็นไรค่ะ หายใจเข้ายกลง หายใจเข้า ยกขึ้น แล้วหายใจออก ทิ้ง มือไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า เริ่มทำจากกว้างก่อนแล้วค่อยมาหาแคบนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ใช้มือข้างขวานะคะ จับ เชือกไว้นะคะ แล้วงอข้อศอกขึ้นหาเพดาน มือข้างบนจะคว่ำเข้าหาตัวนะคะ มือข้างซ้ายนะคะ เราจะงอแล้วหงายมือขึ้น แล้วค่อยๆจับเชือกไต่ขึ้นไปหามือขวานะคะ ถ้าใครไหว ไต่มือเข้าไปให้ใกล้มากที่สุดนะคะ หรือถ้าไหวเกี่ยวนิ้วได้เกี่ยวนิ้วได้เลยนะคะ ถ้าไม่ไหวใช้เชือกค่ะ ฝึกใหม่ๆแนะนำให้ใช้เชือกจะง่ายกว่านะคะ เริ่มมือขวานะคะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หายใจออกค่อยๆพับลำตัวกลับลงมาหาพื้นนะคะ ศีรษะวางที่พื้น ได้วางที่พื้นเลยนะคะ แต่ว่าสะโพกต้องติดพื้นนะคะ ค้างไว้ประมาณ8ลมหายใจ แต่ถ้าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ ร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ ที่สำคัญคือสะโพกจะต้องติดพื้นนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า8ลมหายใจนานเกินไปก็เท่าที่ตัวเองได้ก็ได้นะคะ ค่ะ คลายท่าค่ะ ค่อยๆปล่อยมือออกมาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว1ข้างนะคะ เราจะอยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆก่อนสักครู่นะคะ แล้วก็หมุนหัวไหล่นะคะ หมุนหัวไหล่สัก5ครั้ง หมุนไปด้านหน้า5ครั้ง แล้วก็หมุนไปด้านหลังสัก5ครั้งนะคะ เพื่อจะทำข้างต่อไป เป็นการคลายจากที่เรายืดหัวไหล่เมื่อกี้นะคะ ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ทีนี้สลับนะคะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบน มืออ้อมด้านหลัง มือขวาอยู่ด้านล่าง ค่อยๆเดินมือไปหาไหล่ขวานะคะ เก็บศอกซ้ายเข้าหาศีรษะนะคะ หลังตรง หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกก้มศีรษะช้าๆ กดศีรษะลงพื้นได้ ศีรษะลงพื้นเลยนะคะ ศอกซ้ายวางที่พื้นได้วางเลย ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ซ้ายขวาไม่เท่ากันไม่ต้องตกใจคือเรื่องปกติมากนะคะ สะโพกต้องไม่ยกนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ สำหรับท่านี้สะโพกต้องติดพื้นตลอดเวลานะคะ ค้างไว้8ลมหายใจนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆ 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆขยับตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า แหงนหน้าขึ้นหายใจออก และคลายมือออกมาค่ะ ค่ะ ทีนี้หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็หมุนมาด้านหน้านะคะ คลายความตึงนิดหน่อยนะคะ ต่อไปท่าที่3นะคะ เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะคะ เอาปลายนิ้วชี้ เราจะพนมมือด้านหลังนะคะ เอาปลายนิ้วชี้เข้าหากันนะคะ มือซ้ายมือขวาประกบ พนมมือนะคะ เท่าที่ไหวนะคะ แล้วค่อยๆดันขึ้นกลางหลังนะคะ ขึ้นไปหาศีรษะให้มากที่สุดนะคะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ ทำไม่ได้เลย ถึงแค่ไหนทันพนมมือได้แค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะ ถ้าทำไม่ได้เลยเราจับข้อศอกสองข้างสลับกันก็ได้นะคะ อาจจะยืดได้น้อยกว่าการพนมมือด้านหลัง แต่ก็ยืดได้เหมือนกันนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ พอเรานมมือแล้วนะคะ ให้เราผลักข้อศอกไปด้านหลังนะคะ ให้รู้สึกด้านหน้ายืดนะคะ เห็นไหมว่าปีกหลังเราได้ทำงานนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ เก็บหน้าท้องขึ้นมานะคะ หายใจเข้า แหงนหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆก้มศีรษะลงช้าๆ มือยังพนมอยู่ด้านหลังนะคะ ข้อศอกยังผลักไปทางด้านหลังอยู่นะคะ ศีรษะไม่ถึงพื้น อันนี้เรื่องปกติเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าสะโพกยังต้องอยู่ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่า แต่ว่าสะโพกยังต้องอยู่ติดพื้นอยู่นะคะ หรือถ้าใครสามารถเอาศีรษะวางที่พื้นได้ เอาศีรษะแตะพื้นเลยค่ะ หรือถ้าใครค้างไว้นานไม่ไหวนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อีก4ลมหายใจค่ะ 3 2 1 ค่อยๆยก หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แหงนหน้าขึ้นหายใจออกค่ะ และค่อยๆคลายมือออกมาค่ะ ปล่อยมือค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึก หมุนข้อมือด้วยนะคะ สลับขวาซ้ายจะได้คลายความเมื่อยล้านะคะ แล้วก็หมุนหัวไหล่มาด้านหน้า หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ เอาท่าคลายหัวไหล่บริหารหัวไหล่มาฝากแค่นี้นะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ